วันก่อนนะ ผมโดนเพื่อน unfriend ก็คือโดนลบเพื่อนออกไปจาก Facebook เพราะว่าเรามีความเห็นเกี่ยวกับการเมืองไม่ตรงกัน หมายความว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เลือกตั้งใช่ป่ะ บางคนก็จะแสดงออกว่าอ่ะฉันชอบพรรคนี้ ฉันไม่ชอบพรรคนี้ ฉันชอบพรรคนี้เพราะอะไร ส่วนฉันเกลียดพรรคนี้เพราะอะไร มันก็นานาจิตตัง แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าการที่เราจะเลิกคบกับเพื่อนหรือ unfriend กับเพื่อนบางคนไปเนี่ย เพียงเพราะว่าเขามีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับเราเนี่ย มันอาจจะตื้นเขินไปหน่อยนะ บางคนอาจจะบอกว่าก็เห็นแล้วมันขวางหูขวางตา มันรำคาญใจอ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องนึง แต่ถ้าสมมุติว่าเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆ แล้วเพียงแต่ว่าเราเลือกไม่ตรงกับเขา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป unfriend ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญใจอะนะ ในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่โตขนาดที่เราจะต้อง unfriend กันเลย ทั้งๆที่เราแบบรู้จักกันหรือคบกันมา หมายถึงเพื่อนที่อยู่ในไม่ใช่เพื่อนออนไลน์อ่ะ เพื่อนที่แบบว่า ไปมาหาสู่รู้จักมักจีกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย บางคนก็รู้สึกว่าเพื่อนออนไลน์เนี่ย เพื่อนใน Facebook เพื่อนอะไรเนี่ย มันไม่เคยเจอตัวตนตัวจริงกันมาก่อน มันอาจจะแบบผิวเผินก็ unfriend ไปก็ไม่ได้เกิดผลอะไรนะ ทีนี้เราก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าถ้าสมมติว่า มีเพื่อนใน Facebook หรือว่าเพื่อนในออฟไลน์ที่เจอกันเนี่ยตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องบล็อกเขาไหม คุณจะเลิกคบกับเขาไหม หรือคุณจะแบบไม่พูดไม่คุยกับเขาไหม บางคนนะในครอบครัวเดียวกันเนี่ยแหละ พ่อกับแม่เนี่ยแหละ อาจจะเลือกพรรคคนละพรรค คุณสามารถที่จะตัดพ่อตัดลูก ตัดแม่ตัดลูกกันเลยได้เหรอ ทั้งที่แบบโอ้โหไอ้แค่เรื่องการเมืองความเห็นไม่ตรงกันเนี่ย ทีนี้ เราก็เลยมาคิดว่าการเมืองเนี่ยนะมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของความคิด แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อ ความคิดเนี่ยมันก็มาจากการที่เราได้เสพข่าวอ่านข้อมูล ศึกษาประวัติศาสตร์ เรียกง่ายๆว่าเป็นเรื่องของความรู้ เป็นเรื่องของการศึกษา มันก็เลยได้ตกผลึกมาอยู่ในหัวสมองของเรา แล้ว ทีเนี้ย skill ในการเสพข่าว skill ในการคัดกรองไต่ตรองวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มเดียวกันหน้าเดียวกันเนี่ยเรายังตีความคนละอย่างเลยทั้งที่อ่ะเรายืนอ่านด้วยกันอะเรายังตีความคนละอย่างเลย แล้วความเชื่อล่ะ ความเชื่อมันก็เลยมาจาก เขาเรียกว่า อัตตาตัวตนลึกๆของเรา อย่างเช่นว่าแบบ ไม่รู้ว่าเขาพรรคนี้จะทำไม่ดียังไง จะทำให้ครอบครัวฉันบอบช้ำยังไงจะโกงกินยังไงแต่ว่าถ้าเป็นคนเนี้ยฉันรักเขา เรียกว่าความเชื่อล้วนๆเลยคือคุณจะเป็นยังไงก็ได้ฉันก็จะเลือกคุณคุณจะดีจะเลว จะร้ายหรือจะยังไงฉันก็ยังเลือกคุณเพราะว่าฉันรักคุณอันนี้ก็เลย แบ่งออกเป็นสองขั้วก็คือความคิด กับความเชื่อ คุณลองนึกเล่นๆนะนึกตามมานะว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณใช้เกณฑ์ในการตัดสินเลือกพรรคการเมือง ด้วยอะไร ด้วยความเชื่อหรือว่าด้วยความคิด นะก็ลองอยากให้เพื่อนๆลองพิมพ์คอมเมนต์กันมา ทีนี้ เราก็เลยแบบ นานาจิตตังเนอะ มันไม่จำเป็นนะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมี skill ในการเลือกในการคิดที่ต่างจากเรามันก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะโง่กว่าหรือจะฉลาดกว่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีชุดข้อมูลหรือความรู้เพียงเท่านั้นลองนึกง่ายๆอ่ะเราสมมติเราจับเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนในห้องเรียนเดียวกันหมดเลย จับม.6 มาเรียนรวมกับม.1 ม.6 นี่ก็โอ้โหอยากจะให้อาจารย์สอนแคลคูลัสแล้วเพราะว่า ถอด square root ตรีโกณมิติได้หมดแล้วแต่เด็กม.1 เพิ่งจะ คอรนหรมหรมคือแบบยังบวกลบคูณหารได้ไม่คล่องเลยอ่ะแล้วอยู่ร่วมห้องชั้นเรียนกับเด็กม.6 มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยมันก็ประมาณนี้มันก็คือมีนักเรียนหลายระดับชั้นอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน เด็กม.1 ก็รู้สึกว่าทำไมพี่ม.6 นี่ไม่จะรีบไปไหนวะทำไมเก่งจังส่วนไอเด็กม.6 ก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องเมื่อไหร่น้องจะขึ้นมาทำไมน้องถ่วงพี่จังเลยพี่อยากจะให้อาจารย์สอนไปข้างหน้าเร็วๆแล้วทำไมน้องยัง บวกลบคูณหารยังไม่คล่องสักทีเลยมันอารมณ์ประมาณนี้เลยนะอารมณ์ประมาณนี้เลย เราก็เลย อยากจะเอามาแชร์ว่าเฮ้ยถ้าเป็นเพื่อนๆมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการเลือกพรรคการเมืองแล้วช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงของการนับคะแนนอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งเลยมันยังระอุร้อนๆเรื่องนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นกับเราร้อนๆเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์แต่ในส่วนตัวของเราถ้าเราจะ คัดกรองใช้การเมืองในการคัดกรองเพื่อนนะเราอยากจะมองให้ลึกลงไปถึงเรื่องของความดีงามหมายความว่า เราเลือกคนนี้เพราะว่าเขาโกงเหมือนกับเรา เราชอบคนนี้เพราะว่าเขานิสัยเหมือนกับเรา เราไม่เอาพรรคนี้เพราะว่าเราไม่ชอบพฤติกรรมเราไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เขากระทำผิด อันเนี้ยมันคือสิ่งที่การเมืองจะบอกตัวตนคุณได้เลยนะว่าคุณเป็นคนแบบไหนคล้ายๆกับว่าคุณเปิดประตูเชื้อเชิญให้โจรเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณแล้วเขาก็มาทำร้ายคนในครอบครัวของคุณแต่คุณบอกว่าก็คุณได้เงินเขาคุณ ได้สินบนเขามาเพราะฉะนั้นคุณเลยเปิดประตูให้เขาเข้ามาผมว่าอันเนี้ยมันไม่โอเคอันเนี้ยมันส่อให้เห็นถึงนิสัยของคุณ การเมืองมันไม่ใช่แค่บอกว่าคุณเลือกเขาเพราะนโยบายอะไรแต่มันยังส่อให้เห็นว่าคุณมีนิสัยใจคอเป็นแบบไหน คุณมีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือไหมคุณรู้สึกว่าอยากจะได้ผลประโยชน์ไหมมันเรื่องของความเห็นแก่ตัว การเมืองเนี่ยมันเลยสะท้อนสิ่งเหล่านี้ได้มันไม่ได้สะท้อนแค่ว่า ฉันชอบนโยบายนี้เขาเข้ามาแล้วเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เราว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่อยากให้มองลึกลงไปก็คือนักการเมืองคนนั้นมีนิสัยแบบไหนแล้วถ้าคุณชอบนักการเมืองคนนั้นที่นิสัยแบบนั้นเป็นไปได้สูงเลยว่าคุณเนี่ยก็มีนิสัยไม่ต่างไปจากเขาอย่างเช่นว่านักการเมืองคนนี้โกงกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วและคุณชื่นชอบเขาคุณเทิดทูนเขาคุณสนับสนุนเขาก็แปลว่า คุณเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เขาทำ คุณชอบที่เขาทำผิดคุณชอบที่เขาคดโกง มันบอกได้ง่ายๆเลยอย่างเงี้ยผมถือว่าผมสกรีนเลยนะสกรีนเพื่อนแบบนี้เลยนะอย่างเงี้ยตัดสินได้ง่ายเลยว่าโอเคผมกับคุณไม่คุยกันดีกว่าเพราะว่าคุณเห็นดีเห็นงามกับความผิด คุณเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้ผมเรียกว่าการเมืองสามารถสกรีนได้แต่ถ้าการเมืองจะมาบอกว่าฉันชอบคนนี้เพราะนโยบายอ่ะอันนั้นเป็นคนละส่วนกันนะอันนี้ก็เลยอยากจะหยิบขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าช่วงเนี้ยมันมีกระแสแบบนี้เยอะเหมือนกันนะว่าเรา unfriend เราบล็อกเราไม่ชอบเราเกลียดขี้หน้าคนนั้นคนนี้เพราะว่าเขาเลือกคนละสีกับเรา เท่านั้นเอง สวัสดีครับ